อนนบเป็นน้ำของผมเอง ตั้งแต่อนนบเกิดมาได้รับความเอาใจใส่จากคุณปู่คุณย่าเป็นอย่างดี
แมนอยู่
อนนบเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อประภพนั่นเอง
อานบ
เอ้ย
มื้อนี้เป็นหยัง คือส่วนผู้ใหญ่ออกมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้มีธุระอีหยังนี่
เอ้ยอนนบมาใจห่อนแห้งแท้
ใจห่อนแนวไรอานบ
มันใช่วุฒิมีเรื่องอีหยังสำคัญบ่คือจังได้นัดนบออกมาในเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้
มา จังซี่ล่ะยาก พ่อกับแม่จังได้จังบ่เบิ่งลูกว่าลูกมักอีหยัง
หมายความว่าใช้วุฒินัดอานบไว้มันบ่นี่
แม่นแล้วครับผม
เออเขานัดกันไว้ตัว
โอ้
เขานัดหยังกัน
นั่นละ มีเรื่องหยังก็เว้ากับเขาไป
เอาว่าแม่เสียงมาแล้วติดเชิญเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เออ
มาแล้วตี
เอานบ
กูมาตะโดนเหรอตัวมาเชิญกูหยัง
นบถาวุฒโดนบ่
รออยู่
ส่วนรวด
นบกับพึ่งออกมาก่อนหนาวุฒบ่โดนดอกว่าแต่วุฒนะมีเรื่องสำคัญอีหยัง คือจังได้นัดนบออกมาได้เวลาหลิ่งด่วนแบบนี้
บอกตรงๆเลยเด้อบอกไปเลย
เอา เว้าอยู่นี่นะวุฒิบ่ทันได้หูเรื่องอีหยังบ่
เป็นเรื่องอีหยังกัน
คือจังสี่ดอกนบ มื้ออื่นน่ะพ่อกับแม่ของวุฒิน่ะสิไปเว้ากับปู่ของนบ เรื่อง
เรื่องอีหยัง
มันของวุฒิกับหนูพิมพ์แม่นบ
ฮะ แม่นบเว้าหยังนะ แม่นบที่เอาเรื่องนี้มาเว้าเล่นเพื่อลองใจนบ มันบ่แม่นเรื่องดีเด้อ
เรื่องทั้งหมดที่วุฒิบอกมานะ มันเป็นเรื่องจริง วุฒิบ่ได้มาเว้ามาหยอกมาตัวดอก
คันเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอีหลี เรื่องของเฮาสองคน วุฒิสิเฮ็ดแบบใด แล้วสิให้นบมาทำตัวแบบใดกันฮะ
นบ
เอา
สำหรับเรื่องของเฮาแล้วนะ เหตุจังไดนบก็เป็นที่หนึ่งในใจของวุฒิคือเก่าถึงแม้วุฒิสิไปแต่งงานกับผู้หญิงหรือสิไปอยู่กินกับผู้ใด แต่ว่าในใจของนบ ก็มีวุฒิคือเก่านั่นล่ะ
วุฒิบ่ต้องคิดอย่างไรเด้อนบรับได้ แต่มือนี้นะ นบ ขออีหยังจากอย่างเดียวบ่
ขออย่างน้อ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเด้อ
ขอหยังล่ะล่ะ
คนหลาย คนหลายสูมาขอกันหนาด้านๆจังสี่ได้จังได
ขอหยังว่าให้จบนะแม่เนาะ
ไก่มุตุลี
ขอทีเดียวครับ
โอ
หนูใหญ่คิด้ลึกได้นี่
ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติเป็นสางอย่าฝืนธรรมชาติ พ่อแม่เพิ่นว่าจังไดกัน ตามใจเพิ่นไปสา
สิขอหยังก็ขอโลด
ขอจีแน่เอา
โอ้ย อย่ามาจังสันถอกกันสีกันเนี่ยเป็นคู่เฮา <laughs> อุ้ยอิจฉาเนาะ
อย่าถิ่มเขาไปใส่เด้อ
กูเลยอิสาเขากูละมาเขาทั้งสองให้
ถึงแม้น วุฒิน่ะสิมีผู้ใดแต่นบน่ะการรับได้ทุกอย่าง นบยอมรับทุกอย่าง
วุฒิเข้าใจความรู้สึกของนบดี
เข้าใจครับ
แต่ว่าอยากให้นบนะ เข้าใจความรู้สึกของวุฒิคือกัน พ่อกับแม่ของวุฒินะเพิ่นก็เดือดร้อน สิให้วุฒิเฮ็ดตามใจแม่เพิ่นบ่
โจมันเสียไปซ้าย
ถ้าจังสั้น วุฒิขอกอดนบ ก่อนที่สิไปแต่งงานกับผู้อื่นได้บ่
กอดเลย
เอา
กอดเลย
นบขอกอดวุฒิเป็นเทือสุดท้ายได้บ่
กอดเลยโอ้
โอ้ยนอนสูโอ
กอดแล้วบ่พ่อ้
ย
ต้องหอมพร้อมยายเฉิน
โอ้ยเอาคักก็นั่นรวดขันเสียหูป้านั่น
เอาหอมเลยหอมเลยหอม
สูหอมหยังสูหอมสูเขี้ยหยัง
สวนลิ้นสวนลิ้นโอ้ย
สูเขี้ยหยัง หยุดอยู่นี่นะ
แหม ว่าพา
ปาดติดโอ้
หัวหลวง เอา
บักอนบ บักน้องบ่มักดี พวกมึงบ่อายผีอายสางติฮะอายฟ้าอายดินติฮะ
ไอ้หยัง
มาเฮ็ดนิสัยแบบนี้ฮะ
นี่พี่องค์อาจ
ใจเย็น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 
ผมกับนบแค่กอดกันทักทายกันซื่อๆมันสิเป็นเรื่องน่าเกลียดมองใด
มึงหุบปากเลยบักบุตร
เอา
กูบ่อยากเสือเลยว่ะคนหน้าตาดีๆรูปหล่อแบบมึงหุ่นดีๆแบบมึง สิมักไม่ป่าเดียวกันเว้ย
เขามักกัน
ไอ้
ว่าจะของแสบ
นบยอมถูกอย่างนบให้นบไหวก็ได้ละไอ้
กูถ่ายคลิปไปเบิดแล้ว
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใส่เลยแค่นี้นะ
อย่าไปไหวมัน
นบกับอายคนพอแห้งแล้วไอ้
น้ำหน้าหนึ่งมึงดีวะ อ้ายเป็น บักนบ
จัดการมัน
กูอยากหูจักเหลือเกินว่าท่านปู่หูจักว่า หลานไส้หัวแก้วหัวแหวน มีนิสัยแบบนี้
มันสิเป็นหยัง
เพิ่นสิรับได้บ่ฮะ
มันสิเป็นหยังมักกันแหม
นบยอมทุกอย่างละไอ้
ผู้ใดเขาก็
ผมขอละอย่าเอาเรื่องเนี่ยไปบอกให้คุณปูฟังเลยไอ้องค์อาจต้องการอหย่าง อันนบนะที่ทำตามใจไอ้ทุกอย่าง
ห่วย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 
นบขอละไอ้
เป็นหยังจังบัสลีโตน้องลีโตนุ่ง
มึงว่ามึงยอมทุกอย่างมันบ่ฮะ
ยอมทุกอย่างครับผม
สิ่งที่กูต้องการก็คือ
บอกมันไปเลย
เอ้ย
ไอ้ต้องการอหย่างครับ
เฮ็ดหยังคะ
อย่าว่าต้องการนี่เด้อ
หนีแน่เก๋เท่านั่น
สิ่งที่กูต้องการก็คือ มรดกสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ
ที่ท่านปู่มอบให้มึงต้องตกเป็นขององค์อาจเพียงผู้เดียวเว้ย มึงว่าจังไดฮะ
ครับผมไอ้ นบยอมทุกอย่างไอ้
นบ
เอา
มึงรับปากกับกูได้บ่ฮะ
ให้หมดแล้วสิกินหยัง
รับปากครับ
หัวหาสแต็กติ
<laughs> ดี ดี ถ้าเป็นจังสัน กูบอกกวนสูแล้วขอให้สูสองคนมีความสุขนะเว้ยบักอันนบโอ้ อีอันนบ
อีอันเรา
อุ้ย โอ้
โอ้ย
ยไปซะแบบห้าหนาแหลม
ปานนั้นว่าบ่มักกระเทยบ่มักกระเทย
อยากได้มรดกเขา
เบิ่งลูกน้องเจ้าของนั่นเป็นหยังนั่น
อดว่ะ <laughs> อีกระเทย
มึงสิกระเทย
มึงอะสิอีกระเทย
มึงมีใบไหม
มึงเป็นลูกน้องมันมึงก็เป็นกระเทยกูมีใบ
มีใบอะไร
กระท่อม มึงมีใบไหม
กูก็มีใบ
ใบอะไร
มรณบัตร
กูจะแจ้งกูจะแจ้ง
กูนี่ไม่ใช่กระเทยธรรมดานะ
ใช่สิมึงเป็นกระเทยควาย
ไม่ใช่กระเทยควาย
กระเทยอะไร
กูนี่กระเทยเมืองทิพย์
ทิพย์อะไร
ออกแถลงการณบัดนี้นะคะให้กระเทยบ้านเมืองนี้นะคะปังปุริเย่สืบไปโอเค number one นะคะ
ออกไปอีสัตว์
อีแดงมันอีผัก กระเต้ยกระ
ว่าใช้จังไดดีบัดนี้
ลา
หุ่นกระตาฉีเดียดแม่งละหนวดยังบ่โกนนี่อีปอบ
อานบ ใช่วุฒิ
ครับเอ้ย
เออ
อย่าเสียใจเด้อล่ะเด้อ
แม่น มึงอย่า
องอาจเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ล่ะทำใจดี
แม่นมันเป็นสันดานของมัน
คนเท่าถ้ามันคู่กันแหละมันกระบะเคียวกันดอกลูกหลา
แม่น
เสียแม่ป้าโลด
อย่าไปเสียใจแม่ป้าแม่ป้าเป็นห่วงมุสูสองคน
ไปไปไป พ่อเห็นจังไหนเขาก็ตามพ่อน่ะเดี๋ยวลูกไปไปไป
คุณแม่ป้าเด้อครับเด้อ
ใช่วุฒิไปส่งอานบอยู่บ้านเด้อ
ครับแม่ป้า
ไปน้ำกันละ
มึงไปส่งกูแนวยันพี่หลอก
โอ๊ยไปในกระเทยเถ่า
เรื่องในใจมันแสนกัน เกิดเป็นชายคือกัน สัมพันธ์เกี่ยวมันผิดพา
ว่าผิดดอกลัว
นี่บ่หนอเพิ่นว่า ป้าไม่เดียวกันแท้ๆสิไปแง่ได้จังใด ใช้หุดปากบ่ได้ ใจมันหัก ทั้งสงสาร ทรมานเอาหัก เรื่องของหัวใจนี้
ห้ามบ่ได้ดอก
อยากพาหนีไปตายหน้า แต่คิดถึงคุณบิดา ยันไทบ้านเอานั่นสา
ความกตัญญูของลูกของเต้า
เหลือใจหลายเดียาผมเกิดมาอาบอาบหาย อยากหมายเกี่ยวแต่บอกควร เดนอ นี่
แม่ป้าอีสาสุเด
ไปล่ะ
ป้าแม่ป้าป้าเมื่อบ้านเขา
ทำใจดีๆ
ไป
ท้อ
เด้อ
ลูกเฮาไปต่อสู้กันไปกับสร้างมันผู้ใดว่าหักเฮากับสร้างแม่มัน
ไปเดินทางละ
พี่น้องเอ้ยโลกา